บรรยากาศยามเช้าครับ คืนนี้ฝนตกนิดนึงนะครับ ไม่ตกเยอะ ที่บุณฑริกนะครับ อันนี้ก็ ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ายังเหลืออีกหลายจุดอยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้ตัด เมื่อคืนนี้เราปักเบ็ดไว้แล้วก็ไปเอาปลาขอนนะครับ ครับ ปักเบ็ดไว้แล้วก็ไปเอาปลาขอนเมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับท่านผู้ชม นะครับ ว่าเช้านี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ได้ไป ประมาณ 2-3 กิโลนี่แหละนะครับ ปลาดุกกับปลาช่อนนะครับ น้ำมันลดฝนมันไม่ตก นะครับ มันไม่ได้ตกเยอะน้ำ ในทุ่งนามันไม่มีนะครับ ปลาที่มันไปอาศัยอยู่ช่วงที่ฝนตกรอบแรกนั้นก็เลย ไม่มีที่อยู่นะครับ น้ำมันแห้งนะครับ คืนนี้ก็เอา มาประมาณ 2-3 กิโลแต่วันนี้เราไปดูเบ็ดก่อนครับปักเบ็ดไว้ อุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะครับ ที่บุณฑริกนะครับ โอ้ต้นไผ่ต้นนี้นี่ เยอะมากสูงมากนะครับไผ่เยอะมากนะครับ ปีนี้ข้าวไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าฝนมัน มาไม่ตรงตามฤดูเท่าไหร่ไม่ตรงตามช่วงเท่าไหร่นะครับ สระที่เราปักอยู่นะครับ ส่วนมากจะเป็นสระ เป็นปลากดนะครับปลากด เราจะได้ปลากดนั่นแหละนะครับ ความหมาย เมื่อคืนนี้เอาปลา ดุกน้อยกับปลาช่อนนะครับปลาหมอด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ที่ได้ หญ้าก็ยังตัดไม่ครบนะครับ ทุ่งนา ไปดูกันครับว่า เช้านี้เราจะหมานไหมนะครับ เราจะพอได้ หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้นไผ่นะครับปลูกไผ่ไว้ริมสระ ว้า ตรงที่เราเอาปลาเมื่อคืนนี้ครับ บ้านผมเรียกปลาค้อนนะครับ ปลาค้อนปลาค้อนนะ ตรงแอ่งนั้นนะครับ มาดูกันครับ เช้านี้จะเป็นยังไง นะครับ โอ้ เบ็ดไม่ขยับครับ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นครับ มีขยับไหม อุ้ยมีดิ้นมีดิ้นเดี๋ยว มีดิ้นครับมีดิ้น อ้าว อ้าว ท่านผู้ชม หลังนี้ โอ้ ทางโน้น ทางโน้นโดนครับ ทางโน้นโดน ทางโน้นโดน นี่กดครับ นี่ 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 นี่ปลากดจริง ๆ เลยนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลงไปเอา เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนครับ ไม่หลุด ไม่หลุดนะครับ หลังนี้ไม่หลุด หลังโน้นไปเกี่ยวอะไรไว้เนาะ นี่ครับ นี่ครับ ปลากดนะครับ เช้านี้หมานละนะครับ เห็นหลายดิ้นหลายตัวละ โอ้โห ทางโน้นดึงแล้ว โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ น่าจะเป็นปลากดนะครับ นี่ปลากด รอบนี้หมานๆครับ